อย
สวัสดีครับผมแสงเทียนจิ๋วทีเด็ดเก้าเก้าครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ก็ประมาณสองเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ทีเด็ดเก้าเก้า
ก็ที่เดิมเลยมีใครเป็นผู้บังซ้อมไฟต์นี้
ก็เพื่อนๆในค่าย
กับเพื่อนเพื่อนพี่ในค่ายอยู่เนาะตอนนี้จิ๋วอายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบสามครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบกว่า
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
หกสี่ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้มาเจอโล่ห์ทองนะ
ครับ
ยังไม่เคยต่อยกันเนาะ
เนี่ย
ครั้งแรกเลย
ใช่
ศึกษาเก่งมาต่อยเขายังได้ดูยัง
ก็มวยเข่า
วันนี้มาเจอโล่ห์ทองวางเกมวางแผนให้ดี
ก็เรื่อยๆครับ
ก็ต่อยตามสไตล์เราไปเดี๋ยวแก้ไขอาวุธคู่เวทีเนาะล่าสุดเราไปต่อยไปที่
ที่ทูปาเตมีครับ
วันต่อยกับ
เอ่อ
จำได้ปะ
ลืมลืมครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ก็ชนะ
ชนะคะแนน
ใช่
วันนั้นเวทเท่าไหร่
ตอนนั้นทำน้ำหนักทำหนักไม่ได้ครับ
ก็ปล่อยไปต่อยใช่ไหมเป็นเวทเท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่นะ
ใช่ ร้อย ร้อยสามสี่ตอนนั้น
แต่วันนี้ต่อร้อยสามสามเนอะเมื่อกี้สอบหนักแล้วไปบ้างเกินอยู่ประมาณปอนด์นิดๆก็เดี๋ยวมาวิ่งยืดเส้นยืดสายร่างกายไปที่กี่เปอร์เซ็นต์
ตอนตอนนี้นี่นะ ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงนะ
ใช่
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะใครเหมือนเดิม
ใช่
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ก็ประมาณสี่กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาของเราหลักเท่าไหร่ละ
แต่มวยไทยมาร้อย
ร้อยบวกแล้วเนาะคนจังหวัด
โคราชครับ
เด็กโคราชอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็วันนี้ฝากพี่น้องชาวโคราชช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะไปฝากนะ
วันนี้เต็มที่ครับ
อ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ